บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้
บรรยากาศสดใสคลาสสิก
นี่ก็กำลังต้มข้าวต้มนะครับข้าวต้ม
สวยงามสวยงาม
กาแฟวันตินก็ตามสบาย อากาศเย็นๆนะ ฝนตกแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อวาน
ทั้งคืนค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวาน นั่นก็คือห้องน้ำโอ้ย ห้องน้ำมีทั้งหมด4ห้องนะบ้านพ่อ ส่วนพี่ศักดิ์ก็กำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ ทั้งๆที่ฝนตก นี่ก็พ่อครัว หนุ่มนะ กำลังซอย กระเทียม นี่ชื่อน้องมอง น้องมองก็นั่งสมาธิอยู่ริมหน้าต่าง ทั้งคืนเลย หลับเลย